สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ก็อยากรีวิวอ่ะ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  วันนี้เรามากันอีกครั้งแล้วนะฮะวันนี้จะเป็น vlog แบบ สบายๆนะฮะ ครับผมวันนี้เป็นวันเสาร์เราจะไปเที่ยวกันนะจ๊ะเราจะไปเที่ยวกันที่สถานที่สุดฮิตที่สุด ที่ทุกๆคน เคยไปอย่างแน่นอนและก็ ทุกๆคนไปหลายๆครั้งเพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่ที่เราจะไปก็คือเกาะล้านนั่นเองอ่า นะวันนี้ก็ก่อนออกเดินทางนะครับเราก็ตื่นมาประมาณสักโอ้ตีสี่เพื่อที่จะเดินทางไปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า อ่าเราจะเดินทางด้วยวิธีอะไรแล้วก็ไปที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าช่วงนี้มีเทศกาลดนตรีพัทยา Music Festival อยากจะบอกว่าวันนี้มี เวทีเกาะล้านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเดินทางไป ยังไงนะครับไปถึง วิธีการเดินทางใช้เวลากี่นาทีนะครับแล้วก็บรรยากาศอื่นๆเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูให้หมดเลยแล้วก็สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมด วันนี้นะครับแล้วก็ที่พงที่พักเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเจอกัน
เอาละท่านผู้ชมเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะกับสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับเป็นสถานีรถไฟที่มีมายาวนานกว่าร้อยหนึ่งร้อยห้าปีนะที่กำลังจะปิดลง ในสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับก็คือถ้าใครยังไม่มาเพื่อนๆยังไม่มานะครับสามารถ อ่ามาถ่ายรูป มาดูมาเที่ยวชมได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เขาจะปิดสถานีรถไฟหัวลำโพงที่เปิดมายาวนาน กับเรานะครับแล้วก็ไปรวมที่สถานีกลางบางซื่อนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้น รถไฟนะครับไปเที่ยวกันนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เราจะเดินทางด้วยรถไฟขึ้นรถไฟครั้งแรกจริงๆนะครับ สุดยอดมากๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อกันเลยนะฮะ สวัสดีฮะตอนนี้เราเดินเข้ามาอยู่ใน สถานีหัวลำโพงแล้วนะฮะ
ก่อสร้างขณะนี้เหลือเวลาประมาณสามนาทีด้วยเวลาขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้ากรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีเที่ยวกำหนดเวลาหกนาฬิกาสิบหกนาทีจอดเทียบบนชานชาลาที่หกบนสถานีเทพ
ก็จะมีประกาศอะไรพวกนี้นะก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไป รถไฟของเรานะฮะ ชานชาลารถไฟของเรา ไปดูกันว่ารถไฟเราจะเป็นไงรถไฟแอร์นะครับ ไปกันเลย นี่คือภายในชานชาลาสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับก็จะมีรถไฟจอดอยู่มากมายเลยนะครับแล้วก็จะมีป้ายจุดเช็คอินเอาไว้ถ่ายรูปเวลามาถึงสถานีนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นโบกี้รถไฟสายปรับอากาศที่เรากำลังจะเดินทางไปพัทยานะครับ สวัสดีครับผู้ชมตอนนี้เราก็นั่ง อยู่บนรถไฟ ขบวนพิเศษที่เราจะนั่งเดินทางไป สู่พัทยาแล้วนะจ๊ะ เป็นขบวนแอร์นะครับเดี๋ยวเราให้ดูภาพว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรามานั่งแล้วพนักงานเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
รถไฟออกตรงเวลามากเลยนะครับ ก็คือถึงเวลาก็ออกเลยนะครับ ถ้าใครจะขึ้นรถไฟก็กะเวลาให้ดีๆนะครับ รถไฟไม่รอนะ
เอาละท่านผู้ชมเราก็ เดินทางมาประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเราก็มาใกล้ถึงสถานีพัทยากันแล้วนะฮะเดี๋ยว เราพาไปดูว่าสถานีพัทยาเป็นยังไงนะฮะ แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราถึงสถานีพัทยาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราต้องต่อรถไปที่ เอ่ออะไรวะ เกาะล้านนั่นเองนะฮะสถานีพัทยา สวัสดีตอนนี้เราก็เดินทางมา ท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะเรากำลังจะเตรียมขึ้นเกาะล้านนะให้ดู ท่าเรือ สุดยอดจริงๆท่าเรือ เราไปขึ้น ตอนนี้เราก็กำลังเดิน ไปขึ้นเรือนะฮะเพื่อที่จะดำเนินการต่อไปเกาะล้าน ค่าเรือประมาณสามสิบหรือสี่สิบบาทนี่แหละจำไม่ได้เดี๋ยวไปบอก ให้ดีข้างล่างนะจ๊ะ ท่าเรือทั้งสปีดโบ๊ททั้ง เรือปกติ วันนี้บรรยากาศดีไม่ร้อน นะ
ซื้อมาถ่ายรูปยังไม่ถึงสองร้อยครั้งเลยมั้ง
จริงเลย หนทางกว่าจะถึงเรือช่างยาวไกลเหลือเกิน ใครบอกมันใกล้วะ
เป็นภาพบรรยากาศการขึ้นเรือโดยสารนะครับ ไปที่เกาะล้านนะครับ ก็คือจะต้องขึ้นเรือตรงนี้นะ ที่ท่าเรือคนละ สามสิบ บาทครับผม แต่พอดีเราจะขึ้นสปีดโบ๊ทไปนะครับ เนื่องจากพอดีที่พักของเราได้ดีลกับเจ้าสปีดโบ๊ทไว้นะครับ ทำให้ลดค่าใช้จ่ายไปกลับเหลือแค่ สองร้อย บาทนะครับผม
เราก็มาถึงแล้วนะท่าเรือเกาะล้านท่าหน้าบ้าน เรียบร้อย
เรือโดยสารนะครับสามสิบบาทนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะครับ
เราถึงกันแล้ว
รอบนี้เรือจะเต็มออก ไปรอบนี้นะครับก็เดี๋ยวมา
ก็ประมาณนี้ฮะ
ได้เลยนะครับคนละสาม
จะมีศาลา ศาลา พักอยู่ ศาลาคนก็จะรอ รอรถมารับกันเยอะแยะมากงงเหมือนกัน
มันแรงเหมือนจะฝนแต่ไม่ฝน เมื่อกี้ก็ตกไปถนนยังไม่เปียกเลยปะตกไปหน่อยเองมากับลมเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ
อะไรนะครับ
เราอยู่ไหนแล้วครับตอนนี้
อยู่เกาะล้านนะครับ
เกาะล้าน
ถ้าเลยไปนิดก็เกาะสิบล้าน
อีลอยไปหน่อยนี่คือถึกแล้วครับไม่ล้านแล้ว ครับตอนนี้เรากำลังนั่งนั่งรถไปที่พักกันอยู่
หาดที่เขาจัดคอนเสิร์ตไปไกลไหมพี่
ไม่ไกลฮะยาวนี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหาดนวลเห็นป้ายปะยาวสุด
มันไปทางโน้นใช่ไหม หาดนวลใช่ไหม ครับ
สุดของของที่นี่ก็คือหาดนวล อยากทานอาหารร้านนี้ได้นะร้านเนี้ยถูกอร่อยมีทุกอย่างต้มตรงต้มตำก็มีเห็นลูกค้ามาทานแล้วเขาบอกอร่อย เลยแนะนำ
บอกบอกชื่อพี่ไปนี่ได้โดดรถป่ะพี่
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
บอกชื่อพี่ไปจับปูได้สองตัวเหลือเหลือครึ่งเหลือครึ่งตัว
อย่าเปียกเลยนะ เดี๋ยวจะได้น้อย
เราพักกันที่นี่นะครับ The Harbor Front เกาะล้านนะครับ ก็เป็นที่พัก ห้องสไตล์หรูหรายังใหม่อยู่เลยนะครับ ห้องใหม่ๆนะครับ มีที่ทำน้ำร้อนห้องน้ำ มีเตียง ทีวี ตู้เย็นปกติ แล้วก็มีระเบียงด้านหลังให้ด้วยนะครับผม มีมอเตอร์ไซค์ให้หนึ่งคันนะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ที่พักบนเกาะล้านเรียบร้อยแล้วนะ ก็ผ่าน ทางการนั่งรถไฟมาเมื่อช่วงเช้า แล้วก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทมานะครับ ก็เช็คอินเข้าที่พักอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถัดไปเนี่ย เราจะพาเพื่อนๆไปชม หาดแต่ละหาดของเกาะล้านว่ามีหาดอะไรบ้าง หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ทุกหาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละหาดมีที่อะไรยังไงบ้างนะครับ เราพบกันไปหาดแรก
ก่อนจะไปหาดนะครับ เราก็ต้องแวะหาของกินอาหารเพิ่มเติมพลังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีแรงในการทัวร์หาดรอบๆเกาะกันนะครับ
ตอนนี้นะเรามาอยู่ร้านเจ๊จุ๋ม ตรงหน้าวัดเลย นะ เรามาดูกันว่าเขาบอกว่าทีเด็ด เด็ดสถิติเรามาดูกันว่าพวกเมนูทั้งหมดเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะให้ไปดูเมนูอาหาร
ระหว่างทางที่เราขับรถไปหาดนวลนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวแล้วก็ภูเขา ตลอดเส้นทางเลยนะครับ ขับไปชมวิวเพลินๆไปสบายตาอย่างชิลครับ ผมบอกเลยว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆนะครับ ในการขับรถ ผ่านเส้นทางนี้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงหาดนวล
สวัสดีครับ เรามาถึงแล้วหาดนวล ขับรถมอเตอร์ไซค์กันมาสักพักนะฮะ เราก็ถึงหาดนวล รถมอเตอร์ไซค์ ตึ๊บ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  นี่คือชายหาด เดี๋ยวจะดูความสวยงาม ความสวยงามของชายหาด นี่ครับหาดนวลไกลไปสุดนู้นตรงนู้น เดี๋ยวเราไปดูหาดต่อไปกันนะฮะว่าชื่อหาดอะไรนะครับ
ระหว่างทางที่เราจะไปหาดต่อไปนะฮะก็จะมีถนนที่ทำเสร็จใหม่ๆสวยงามนะทั้งสองข้างทางก็จะเป็นป่าเหมือนกันนะครับแล้วก็วิวถนนสวยมากสามารถถ่ายรูปได้ดีนะครับ ระหว่างไปหาดถัดไปนะฮะเราก็จะเจอทางขึ้นจุดชมวิวนะครับเป็นทางของเทศบาลที่เป็นที่เก็บรถขยะนะครับก็ต้องดูเวลาเปิดปิดก่อนขึ้นมาด้วยนะครับวิวสวยดี
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หาดแสมแล้ว ดูข้างหลังข้างหลังเป็น เอ่อตึกที่เป็นรูปปลากระเบนนะ แล้วก็อันนี้ทะเลหาดแสม ดูฮะเราให้ดูหาดแสมนะฮะ อู้คลีนมาก แต่แดดอย่างแรง บอกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหาดต่อไปคือหาดอะไรฮะ สวัสดีครับทุกคนเรามาถึงจุดชมวิวหาดเทียนนะที่เกาะล้าน ดูมีเสียงคลื่น แล้วเราก็เดินข้ามสะพานตรงนู้นเพื่อไปหาดเทียน มันก็จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะตรงนู้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีจุดที่เป็นเขื่อนเอาไว้ เอ่อตกปลาหรือนั่งให้คลื่นซัดเล่นๆ ไม่รู้ทำไมงงเหมือนกัน น้ำขึ้นเยอะกว่าเดิมนะตรงนี้ สวยมากๆเลย เดินไปหาดเทียนได้ตรงนู้น ไว้เดี๋ยวเราเดินไปกันนะฮะ สุดยอด ออกเลยว่าวันนี้ทะเลสวยจริงๆ แล้วดูครับว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวเจอกัน
ระหว่างจุดชมวิวหาดเทียนนะครับ เราก็เดินตามสะพานไปนะครับ เพื่อที่จะไปถึงจุดเล่นน้ำของหาดเทียนนะครับ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับ ระหว่างสะพานก็จะสามารถถ่ายรูปต่างๆได้นะครับ มีสถานที่ถ่ายรูปให้เยอะแยะเลยนะครับ นี่เป็นอีกจุดเล่นน้ำของหาดเทียนนะฮะเราไม่ได้ลงไปถึงตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวออกลำบาก
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง จุด ชมวิว แล้วว่าจุดชมวิวอะไรวะกังหันลมหรือว่าจุดชมวิว หอส่งสัญญาณแล้วกัน ทางขึ้นชันมากนะฮะ แต่วิวสวยมาก มีทางขึ้นสองทางทางลงสองทางนะจ๊ะ โอ้ เห็นวิวทั่วราชอาณาจักร นี่นะฮะ วิวจาก หอ นะฮะวิวข้างล่างเมื่อกี้ หาดนวล หาดนวลที่เรามาเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูวิวบนหอกัน จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง โอ้ ร้านคอนเสิร์ตเมื่อกี้ด้วยฮะที่เราไปถ่ายตอนแรก สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปที่ไหนต่อนี่ฮะ ขอส่งสัญญาณข้างบน เดี๋ยวเราไปไหนต่อฮะไปดูได้เลยไป
ระหว่างเดินทางไปหาดตาแหวนนะครับเราก็จะพบกับคาเฟ่สุดฮิตที่สุดในย่านเกาะล้านแล้วนะครับไม่ว่าใครไปใครมาเกาะล้านเนี่ยก็ต้องมาเยี่ยมเยียมร้านนี้นั่นก็คือร้านกลมกล่อมนั่นเองนะครับ ในร้านจะตกแต่งด้วยสไตล์ที่แปลกตาไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆให้เราสามารถที่จะไปถ่ายรูปได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่าลืมไปกันนะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดชมวิวหาดตาแหวน นะครับก็ขี่รถมาดูวิว เห็นไหม วิวสวยมาก นี่คือวิวครับเส้นทางดูวิวก็จะเป็นแบบนี้คนจะเยอะนิดนึง ตรงนี้นะทั้งสองข้างทาง ให้ดูอีกทีวิว เดี๋ยวเราลงไปที่หาดกันนะครับไปดูข้างล่างว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะ เรามาถึงหาดตาแหวนหาดตาแหวนนะฮะเป็นหาดยอดฮิต เป็นหาดสุดฮิต ของชาวเกาะล้าน ที่ทุกคนจะต้องขับมอเตอร์ไซค์มาที่นี่มันจะมีท่าเรือสองที่นะฮะ ท่าเรือตาแหวนกับ ท่าเรือหน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็น หาด ตาแหวนของเรา น้ำใสมากๆเลย เดี๋ยวเราให้ดู เป็นหาดที่คนมาเล่นน้ำเยอะที่สุดแล้วนะฮะ หาดที่แบบว่าคึกคักคึกคักกระบักกิ่ง แล้วก็จะมีท่าเรือท่าเรืออยู่ตรงนู้นนะท่าเรือไหนวะท่าเรือเออท่าเรืออยู่ตรงนู้น ที่ไหนวะไหนวะเออเออเออนั่นแหละเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ จุดกระโดดร่ม บนเกาะล้านนะฮะก็จะเห็นพระองค์ใหญ่แล้วก็วิวข้างล่าง นี่ไงโดดร่มเห็นร่มไหมฮะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว นี่ มีทั้งพาราวอเตอร์กับร่มธรรมดานะฮะ ชิลมากครับตรงนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราไปไหนกันต่อ เอาละ เช้านี้นะครับเราก็มาถึง หาดตายาย ดูด้านหลังที่จอดรถอยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เดินลงไปนี่คือทางลง หาดตายาย ก็จะเป็นหาดที่ ค่อนข้างจะอยู่ไกลสุดเกาะนิดนึง โอ้ทางลงชันมาก หาดตายายจุดเด่นก็จะมีโขดแง่งหินให้เยอะนะฮะ เอาไว้ถ่ายรูปได้ ถ่ายรูปน่าจะสวยในแง่งหิน เดี๋ยวตรงนี้มันอาจจะมีรีสอร์ทรีสอร์ทขึ้นอีกดูจากการปรับดินแล้วเนี่ย เนี่ยครับเป็นจุดยอดฮิต ในการถ่ายรูป <coughs> จะมีทั้งแง่งหินฝั่งโน้น ที่เป็นจุดยอดฮิตนะครับแล้วก็ แง่งหินฝั่งโน้น ที่เป็นจุดยอดฮิตเดี๋ยวเราไปดูกัน เราไปดูทางด้านซ้ายก่อน ว่าแง่งหินนั้นจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับเชิญครับไลฟ์การ์ดนี่ไลฟ์การ์ดของเรานะฮะ
วันนี้น้ำทะเลคลื่นลมจะแรงนิดหนึ่งนะครับ
เนื่องจากอะไรครับ
ลมแรงไงครับ
ครับ
คิดไม่ออก
<laughs>
ไม่เตรียมกูเลย
จุดนี้จะเป็นแง่งหินฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีแง่งหินให้ปีนขึ้นไปถ่ายรูปหรือถ่ายรูปกับแง่งหิน แล้วก็มีน้ำทะเลเป็นพื้นหลังด้วยสวยงามมากเลยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดลัดเลาะทางเดินแง่งหินฝั่งซ้ายนะครับ เข้ามาจะมีทางแบบนี้นะครับ
เอาละเดี๋ยวเราจะ บุกป่าขวาดง ไปถ่าย ที่ <coughs> ที่ที่มีคนถ่ายเยอะเหมือนกันนะ มันทีเด็ด ไม่รู้ใครเป็นคนคิดทาง แล้วเราก็จะไป เพื่อผู้ชมนะจะได้เห็น โอ้ต้นกระบองเพชรเยอะมาก ใครเดินเผลอไปเตะนี่ชิบหายแน่ๆบอกเลย กระบองเพชรอยู่ข้างทางครับ ดูดิ ไปเดินเตะนี่คือชิบหายแน่ๆเนี่ยดูดิผู้ชม กระบองเพชรเยอะมากข้างทาง เดินเตะคือชิบหายแน่ๆไม่ต้องถือ โอ้ เดี๋ยวเราให้ดูว่าตรงนี้ทำไมคนถึงมาเยอะ
จากที่เราเดินทะลุแง่งหินฝั่งขวามานะครับ ก็จะเจอ อ่าพื้นที่ถ่ายรูปที่เป็นโขดหินสวยงามนะครับ แล้วก็คนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ จากตรงนี้นะครับสามารถเดินไปต่อได้อีกหลายที่เลยนะ ลองเดินไปดูนะครับ
เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะ ลมแรงมากๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ถ่าย รูปอีกมุมหนึ่งนะฮะ เราไปดูกันว่า <laughs> ตรงนั้นจะเป็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายดู จะรับชมภาพได้เลย
จากเมื่อกี้นะครับเราก็จะเดินมาต่อนะครับ ก็จะเจอเนินผาที่โผล่ออกไปในน้ำทะเลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปถ่ายวิวที่ค่อนข้างยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ก็ วิวค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็เดินเลยไปต่อก็จะไปได้อีกนะครับผมเป็นวิวแบบหาดทรายนะครับ จากเนินผาเมื่อกี้นะครับ เราก็เดินทะลุเข้ามาต่อ เราก็จะเจอกระหาดทรายนะครับ ตรงนี้นี่เองที่มีศาลตายายอยู่ที่เขาเรียกว่าหาดตายายนะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของการที่จะอยู่เกาะล้านแล้วฮะ ก็คือ เช็คเอาท์จากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินทางมาอยู่ที่หน้าหาด หาดหน้าบ้าน เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรท่าเรือหน้าบ้าน นะครับ แล้วก็แวะมากินอาหารร้านชาลิตานะครับ เดี๋ยวเราไปสั่งเมนูกันว่าเมนูเนี้ยเมนูวันนี้จะเป็นยังไง รูปร่างหน้าตาและราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะขึ้นฝั่งไปฝั่งนู้น แล้วก็กลับยังไงเดี๋ยวเราบอกอีกทีนึงนะจ๊ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะฮะเรา เราทำอะไรครับ
กำลังจะกลับบ้านครับผม
กลับจากไหนไปไหนครับ
จากเกาะล้านไปพัทยาครับ
bye bye เกาะล้านนะเกาะล้านอยู่ข้างหลังนะนี่เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นสปีดโบ๊ทกลับไปนะ เรือมาแล้วนะเดี๋ยวเจอกันบนฝั่งพัทยา bye bye สวัสดีครับผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาถึง สถานีรถไฟ พัทยากันแล้วนะเรากลับโดยรถไฟกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในสถานีกันว่า ในสถานีมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะ เราเข้ามาด้านในสถานีรถไฟแล้วนะ ใช่ครับเดี๋ยวเราไปทัวร์สถานีรถไฟ พัทยาพัทยาพัทยา มีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรมากนะ สถานีรถไฟก็ประมาณนี้ แล้วก็นั่งรอ รถไฟมาสี่โมงเย็น เดี๋ยวรถไฟมาประมาณสี่โมงครึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า รถไฟ จะเป็นไงฝนก็จะตกแล้ว ด้วยนะจ๊ะ มาดูกัน ตอนนี้นะเรา นั่งรถไฟแอร์กลับเหมือนเดิม นะครับ ก็อีกประมาณสองชั่วโมงถึง หัวลำโพงเราไปดูกันว่า เป็นยังไงต่อนะฮะ บ๊ายบายแล้วเจอกัน
เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นครับผู้ชม รถไฟเสีย รอก็รอตั้งนานมาถึงรถไฟเสียจ้า บันเทิงแล้วมึง แล้วทำไงดีจะกลับถึงบ้านกี่โมงรถไฟเสียซะงั้น รอกันต่อไปฮะ
แล้วรถไฟก็เสียจริงเพื่อนๆซ่อมตั้งนานซ่อมไม่ได้ นั่งรอตั้งนานนานก็ซ่อมไม่ได้เป็นหลายชั่วโมง รถไฟไทยครับ เป็นรถไฟ อะไรวะรถไฟ นั่งปรับอากาศนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลัง เรียกรถทัวร์มาให้นั่งกลับแทนครับ ซื้อตั๋วรถไฟได้นั่งรถทัวร์เยี่ยม
สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรากลับมาจากเกาะล้านนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็ นี้เบื้องต้นเราเดินทางไปด้วยรถไฟนะครับ แล้วก็รถไฟประมาณสองชั่วโมงครึ่งอาตีเป็นสองชั่วโมงครึ่ง พอไปถึงที่สถานีรถไฟ พัทยานะครับ เราก็นั่งรถสองแถวไปที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับ พอไปถึงท่าเรือแหลมบาลีฮายเรามีให้เลือกเดินทางไปเกาะล้านสองวิธี ก็คือหนึ่งเดินทางโดยเรือโดยสารก็คือคนละสามสิบบาทนะครับ แต่ละท่านะครับท่าหน้าบ้านท่าตาแหวนจะมีเวลาออกที่ไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดูว่าอันนี้ท่าหน้าบ้าน อันนี้ท่าตาแหวนนะครับ ก็ระยะเวลาจะไม่เท่ากันนะครับ สามสิบบาท ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งก็คือสปีดโบ๊ท ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยนะครับ ต่อรอบ แต่ถ้าใครดิวได้ก็จะเป็นไปกลับสองร้อยนะครับ เสร็จแล้วพอขึ้นไปถึงเกาะปุ๊บ ก็จะมี รถที่รีสอร์ทมารับเราตรงที่รอรถเนาะตรวจโควิดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปกันนะครับ แล้วก็มีกินข้าวเที่ยวรอบเกาะก็แล้วแต่เราไม่เน้นเลย ตามข้างต้นในคลิปเลยนะครับ ว่าเราไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง เสร็จแล้วปุ๊บค่ากินนะครับ มื้อแรก ก็จะอยู่ที่ หกร้อยบาทร้านเจ๊จุ๋มนะครับ กินกันสองคนซัดยับ ตามในนั้น เสร็จปุ๊บก็จะมีมื้อเย็นเป็น เอ่อปิ้งย่างนะครับร้านร้านหนึ่งประมาณ อ่าปิ้งย่างไม่รวมน้ำสองเก้าเก้ารวมน้ำอีกประมาณสามร้อยห้าสิบอ่าประมาณนั้นนะครับ แต่ผมแนะนำให้ไปกินราชาหมูกระทะนะ อืมลองดู แล้วก็พอมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งของอีกวันหนึ่งเรากินข้าวที่โรงแรมที่รีสอร์ทนะครับ เสร็จปุ๊บพอตกกลางวันเราไปกินที่ชลิตาสองคนอยู่ที่เก้าร้อยซัดยับเหมือนกัน
นะครับ เสร็จแล้วก็กลับ ค่าที่พักประมาณ สองพันสองร้อย บาท ได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ ก็กลับโดยรถไฟเหมือนเดิม ก็พี่ในทีมห้าวอยากอยากกลับรถไฟ เราก็ให้เราก็ให้กลับรถไฟนะครับ ก็คือรถไฟด่วน รถไฟแอร์ปรับอากาศเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเอ่อเป็นเที่ยวเหมือนกันนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเที่ยวเดียวขากลับเที่ยวไปขาหนึ่ง เที่ยวกลับขาหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ส่วนรถธรรมดาก็มีวิ่งนะครับสองรอบ โดยประมาณนะครับ โทรเช็คกับการรถไฟอีกทีหนึ่ง นะ ส่วนทีนี้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือหลังจากที่เรากลับ มาได้หนึ่งสถานีเดียวเนี่ย จากพัทยาไปสถานีอีกสถานีหนึ่ง ขับไปได้แค่สถานีเดียว รถไฟเสีย รอซ่อมเป็นสองชั่วโมง ซ่อมเสร็จ ก็เกือบสองชั่วโมงก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะซ่อมเสร็จก็เลย ทางการรถไฟก็จะให้รถทัวร์มารับเรากลับนะครับ รถทัวร์มารับเรากลับ สุดท้ายพอรถทัวร์กำลังจะมารถซ่อมได้ แต่วิ่งไม่เต็มระบบต้องมานั่งมานั่งโบกี้หลังนะครับ โบกี้แรกไฟไม่มีมีแค่สตาร์ทเครื่องแล้วก็เดินทางไม่เต็มที่ก็วันนั้นก็กลับถึงออกจากนู่นออกจากพัทยา เวลา สิบหกจุดสองหก ถึงกรุงเทพประมาณ สี่ทุ่มกับห้าทุ่มนะก็ประสบการณ์นะครับ นั่งรถไฟเนาะไงก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามชม ก็อยากเที่ยวอ่ะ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 ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเราแนะนำกันให้อีกนะครับผมยังไงวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกัน